การไม่สำรวมอินทรีย์ สุภานุปัสสิงวิหรันตัง อินทริเยสุอสังวุตัง โภชนัมหิอมัตตัญญุตัง กุสีตัง หีนวิริยัง ตังเวปสหติมาโร วาโตรุขังวะทุพลัง อสุภานุปัสสิงวิหรันตัง อินทริเยสุสุสังวุตัง โภชนัมหิจะมัตตัญยุง สัทธัง อารัทธวีริยัง ตังเว นปสหติมาโร วาโตเสลังวะปุพตัง คนที่มองเห็นอารมณ์ต่างๆ มีรูปเป็นต้น ว่างามอยู่ ไม่สำรวมอินทรีย์ มีตาเป็นต้น ไม่รู้จักประมาณในการบริโภค เกียจคร้าน มีความเพียรเลว คือย่อหย่อน มารย่อมรังควานย่ำยีได้ เหมือนลมพัดต้นไม้ ที่ทุรพลให้ล้มลง ส่วนคนที่มองเห็นอารมณ์ว่าไม่งามอยู่ สำรวมอินทรีย์ รู้จักประมาณในการบริโภค มีศรัทธา มีความเพียรสม่ำเสมอ มารย่อมรังควานย่ำยีไม่ได้ เหมือนลมไม่สามารถพัดภูเขาศิลาให้ล้มได้ฉะนั้น การที่มองเห็นอารมณ์ มีรูปว่างามนั้น เพราะเอาใจเข้าไปยึดถือโดยนิมิตบ้าง โดยอนุพยัญชนะบ้าง เป็นต้น โดยนิมิตนั้นกล่าวคือ เห็นงามไปทั้งหมด ทั้งรูปร่างหน้าตา เมื่อเห็นว่างาม ความกำหนัดยินดีพอใจก็เกิดขึ้น กามราคะก็รบกวน ทำลายสมาธิ โดยอนุพยัญชนะนั้น คือแยกถือว่างาม เช่น มืองาม ขางาม หน้าอกงาม ในตางาม จมูกงามเป็นต้น แม้ส่วนอื่นจะไม่มีงามอยู่บ้าง แต่ก็พอใจกำหนัดในส่วนที่งาม แยกเป็นส่วนๆ การไม่สำรวมอินทรีย์นั้น คือไม่ระวังอินทรีย์หกกล่าวคือ ตาหู จมูก ลิ้น กาย และใจ ย่อมให้มันยินดีบ้าง ยินร้ายบ้าง เมื่อเห็นรูปฟังเสียงดมกลิ่นลิ้มรสถูกต้องสัมผัส และใจรับรู้อารมณ์ รวมความว่าต้องคอยดีใจเสียใจอยู่เสมอ การตามใจตาหู จมูก จนเกินไป ย่อมทำให้ต้องดิ้นรนมาก มีทุกข์มาก ทำให้ต้องเสื่อมจากคุณธรรมคุณงามความดีก็ไม่น้อย ความไม่รู้ประมาณในโภชนะนั้นเช่น ไม่รู้จักประมาณในการรับ ไม่รู้จักประมาณในการแสวงหา ในการรับและการบริโภคน้อยเกินไปบ้าง มากเกินไปบ้าง น้อยเกินไปก็ทำให้ร่างกายอ่อนเพลีย อาจเป็นโรคขาดอาหารได้ มากเกินไปก็ทำให้อึดอัดเกียจคร้านอยู่เสมอ นอกจากนี้ในการบริโภคควรคำนึงถึงคุณภาพของอาหารด้วย แต่เชื่อว่าทุกคนอยากจะรับประทานอาหารที่ดีมีคุณภาพ ที่ไม่ได้ก็เพราะฐานะไม่เอื้ออำนวย แต่โปรดอย่าลืมว่า อาหารที่ดีมีคุณภาพไม่ได้ถึงอาหารที่มีราคาแพงเสมอไป ความเกียจคร้านนั้นคืออาการที่ไม่อยากทำอะไร แม้ร่างกายจะปกติดีอยู่ ไม่ได้เหนื่อย ไม่ได้เพลีย และไม่เจ็บป่วย แต่ก็ไม่อยากจะทำอะไร การที่เพลียแล้วร่างกายต้องการพักผ่อน อย่างนี้ไม่ใช่ความเกียจคร้าน เพราะพอหายเพลียหายเหนื่อยก็ทำงานต่อไป หากเป็นพระอาการเกียจคร้านก็คือไม่อยากศึกษาเล่าเรียน ไม่อยากท่องบนสาธยายมนต์ ไม่เจริญสมณธรรม เช่นสมถะและวิปัสสนาเป็นต้น เอาแต่ฉันแล้วนอนและคุย แล้วก็ไม่ได้คุยธรรมะของพระพุทธเจ้าอีกเสียด้วย ความเกียจคร้านเป็นอันตรายต่อความเจริญก้าวหน้า ทั้งแก่บรรพชิตและคฤหัสถ์ เป็นหลุมพรางที่มารชอบ คนขยันย่อมต้องมีอะไรบางอย่างทำอยู่เสมอ ไม่อยู่ว่างได้ คนเกียจคร้านมักต้องตกอยู่ในอำนาจของวิตกสามคือ กามวิตก การตรึกถึงกาม พยาบาทวิตก การตรึกถึงความพยาบาท และวิหิงสาวิตก ตรึกถึงความเบียดเบียน คำว่ามีความเพียรเลวนั้น คือมีความเพียรย่อหย่อน จับจับวางวาง ไม่มีความเพียรอันมั่นคง ทำอะไรก็จับจด ทำความเพียรแบบการเดินของกิ้งก่า คือเดินเดินหยุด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 เดินเดิน ไม่สม่ำเสมอ ใจไม่มั่นคง ไม่รู้จักรอคอย คนที่มีลักษณะดังกล่าว มีการตกอยู่ในอำนาจของความงามเป็นต้น มารย่อมรังควานได้ เขาย่อมตกอยู่ในอำนาจของมารด้วยเหมือนกัน ส่วนคนที่มีลักษณะตรงกันข้ามกล่าวคือ ไม่ตกอยู่ในอำนาจแห่งความงาม สำรวมอินทรีย์หก รู้จักประมาณในโภชนะ มีศรัทธามีความเพียรเสมอต้นเสมอปลาย มารย่อมย่ำยีไม่ได้ มีคำที่ควรอธิบายอยู่อีกคำหนึ่งคือ คำว่ามีศรัทธา ศรัทธาในที่นี้หมายถึงเอาทั้งโลกียศรัทธาและโลกุตตรศรัทธา โลกียศรัทธานั้นคือการยอมรับเชื่อในเรื่องกรรมและผลของกรรม เชื่อเรื่องชาตินี้ชาติหน้า โลกุตตรศรัทธานั้น หมายถึงความเชื่อมั่นไม่หวั่นไหวในคุณของพระรัตนตรัย อันหนึ่ง โลกุตตรศรัทธา หมายถึงความเชื่อของพระอริยเจ้าตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไป เรื่องพระจุลกาลและพระมหากาล พระจุลกาลและพระมหากาล เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อพระศาสดา ประทับอยู่ที่เมืองสาวัตถี ณ ป่าประดู่ลายเขตเสตพยนคร พระจุลกาลและมหากาลเป็นชาวเสตพยนคร มีพี่น้องด้วยกัน3 คนคือ 1 จุลกาล 2 มัชฌิมกาล และ 3 มหากาล มหากาลเป็นพี่ชายใหญ่ ตระกูลนี้เป็นพ่อค้า พี่ชายใหญ่และน้องคนเล็กคือจุลกาล มักต้องออกเดินทางไปค้าขายอยู่เสมอ บรรทุกของไปเต็มเกวียน ขากลับก็ซื้อของต่างเมืองมาขายที่เสตพยนคร ผู้จัดการฝ่ายขายทางเสตพยนครก็คือ มัชฌิมกาลน้องคนกลาง คราวหนึ่งมหาการและจุลกาล บรรทุกของไปขายที่เมืองสาวัตถี ปลดเกวียนพักระหว่างเมืองสาวัตถีและพระเชตวันวิหาร มหาการเห็นอริยสาวกพากันไปฟังธรรมของพระพุทธเจ้าก็ติดตามเขาไปด้วย วันนั้น พระศาสดาทรงเห็นอุปนิสัยของมหาการแล้วทรงแสดงอนุปุพพิกถา ทรงพรรณนาโทษของกามเป็นพิเศษ ด้วยปริยายเป็นอันมาก ทรงตะล่อมด้วยการพรรณนาถึงโทษของขันธ์ และจบลงด้วยอริยสัจสี่ เมื่อจบพระธรรมเทศนา มหาการได้เกิดความเลื่อมใส พิจารณาเห็นด้วยปัญญาของตนว่า บุคคลจำต้องละทิ้งสิ่งทั้งปวงไป โภคะและญาติทั้งหลายก็ไม่อาจติดตามบุคคลไปสู่สัมปรายภพคือโลกหน้าได้ จะประโยชน์อะไรด้วยการอยู่ครองเรือน การบวชเป็นทางอันประเสริฐกว่า ดังนี้แล้วทูลขอบวชกับพระผู้มีพระภาคเจ้า มีใครต้องบอกลาไหม พระศาสดาถาม มีน้องชายพระเจ้าค่ะ ถ้าอย่างนั้นควรจะไปบอกลาเขาก่อน มหาการกลับไปยังกองเกวียน บอกให้จุลการทราบ จุลการก็บวชด้วย แต่มีความตั้งใจคนละอย่างกัน มหาการบวชเพื่อสละทางโลก แต่จุลการผู้น้องบวชเพื่อที่จะต้องการดึงให้พี่ชายสึกโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ มหาการบวชแล้วได้ทราบว่า ธุระในพระพุทธศาสนามีสองอย่างคือ 1. คันธธุระคือการศึกษาเล่าเรียนพระพุทธพจน์ 2. วิปัสสนาธุระการเจริญวิปัสสนากรรมฐานเพื่อละอวิชชาทำปัญญาให้เจริญเต็มที่ พระมหาการตกลงใจทำประการที่สองคือวิปัสสนาธุระ ทูลขอให้พระบรมศาสดาตรัสบอกโสสานิกะธุดงควัตรคือข้อปฏิบัติของพระภิกษุผู้อยู่ในป่าช้าจนจบแล้ว เมื่อปฐมยามล่วงไปแล้ว คนนอนหลับหมดได้ออกไปสู่ป่าช้า เมื่อเวลาจวนรุ่งคนทั้งหลายยังไม่ลุกก็กลับมายังวิหาร ครั้งนั้นมีหญิงเฝ้าป่าช้าคนหนึ่งชื่อกาลี ได้เห็นที่นั่งและที่เดินจงกรมของพระเถระ แต่ไม่เคยได้เห็นพระมหาการเลย เลยคิดว่าใครหนอมาอยู่ที่นี่ วันหนึ่ง จึงตามประทีปไว้ที่กระท่อมใกล้ป่าช้า พาลูกไปคอยดู เห็นพระมหาการเดินมาในมัชฌิมยาม จึงเข้าไปไหว้แล้วพูดว่า ท่านผู้เจริญ ท่านพักอยู่ที่นี่หรือ ใช่อุบาสิกา พระตอบ ท่านผู้เจริญ ธรรมดาพระที่อยู่ป่าช้า ควรจะรู้ระเบียบของผู้อยู่ในป่าช้า พระเถระถามว่า ควรทำอย่างไรเล่าอุบาสิกา ผู้หญิงผู้เฝ้าป่าช้าจึงบอกว่า ผู้อยู่ในป่าช้าควรแจ้งให้ผู้ใหญ่บ้านทราบ ควรบอกผู้เฝ้าป่าช้าและพระมหาเถระในวิหาร ทำไมจึงต้องทำอย่างนั้น พระถาม เพราะว่านางอธิบาย อาจจะมีพวกโจรทำโจรกรรม แล้วพาของหนีมาทิ้งไว้ในป่าช้า เมื่อเจ้าของทรัพย์สะกดรอยตามมา เห็นของเขาอยู่ในป่าช้าและเห็นพระ อาจเข้าใจว่าพระเป็นผู้ขโมยของมา แล้วรุมกันทุบตี แต่เมื่อได้บอกแก่เจ้าหน้าที่ผู้ที่เกี่ยวข้องแล้ว เจ้าหน้าที่เหล่านั้นก็จะรับรองให้ว่า ผู้อยู่ในป่าอยู่มานานแล้วมิใช่โจร อย่างอื่นมีอะไรอีกไหม พระถาม นางตอบว่า พระที่อยู่ในป่าช้าจำต้องงดเว้นการฉันเนื้อ ปลา แป้ง งา และน้ำอ้อยเป็นต้นเสีย ไม่ควรนอนในตอนกลางวัน ไม่ควรเป็นผู้เกียจคร้าน ควรปรารภความเพียรอยู่เสมอ ควรเป็นผู้ไม่โอ้อวดไม่เจ้าเล่ห์ ควรเป็นผู้มีอัธยาศัยงาม เวลาเย็นเมื่อคนทั้งหลายหลับหมดแล้ว จึงมาจากวิหาร เวลาจวนรุ่งเมื่อคนทั้งหลายยังไม่ทันลุกขึ้น ก็พึงรีบกลับสู่วิหารท่านผู้เจริญ หากพระคุณเจ้าอยู่ได้อย่างนี้ ก็จะสามารถบำเพ็ญกิจของบรรพชิตได้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี อันหนึ่ง หากมีศพอันสมควรที่พระคุณเจ้าจะพิจารณา ข้าพเจ้าก็จะกราบเรียนให้ท่านทราบ พระมหาการแสดงอาการขอบใจนางกาลี หญิงเฝ้าป่าช้าและสั่งว่า หากมีศพอะไรอันสมควรที่ท่านจะพิจารณา เป็นประโยชน์แก่การบรรลุธรรมเบื้องสูง ก็ขอให้บอกด้วย ส่วนพระจุลการผุดลุกผุดนั่ง รันจวนถึงฆราวาสวิสัย คิดถึงบุตรและภรรยา ไม่อาจจะบำเพ็ญสมณธรรมอยู่ได้ จุลการคิดว่า พี่ชายของเราได้ทำกรรมหนักเสียแล้ว วันนั้นมีหญิงคนหนึ่งทำกาละ คือตายในเวลาเย็นด้วยโรคปัจจุบัน ญาติของเธอพาไปยังป่าช้า มอบเงินค่าเผาศพให้กับนางกาลี หญิงเฝ้าป่าช้า แล้วมอบศพให้เป็นภาระของเธอ นางเปลื้องผ้าห่มศพ นางเปลื้องผ้าห่มศพออกดู เห็นยังสดชื่น ควรบอกให้พระมหาการมาดู นางจึงรีบไปบอกพระมหาการให้มาดูศพ พระมาดูแล้ว เห็นรูปอันสวยงามยิ่งนัก มีสีดั่งทองคำ จึงยังไม่ควรแก่การพิจารณาขณะนั้น จึงบอกหญิงเฝ้าป่าช้าว่า เมื่อเอาศพไปเผาแล้ว ขณะไฟกำลังไหม้อยู่ จงไปบอกอีกครั้งหนึ่ง เมื่อนางกาลียกศพขึ้นสู่กองไฟ ไฟกำลังไหม้อยู่ นางได้ไปบอกพระมหาการ พระมาดู เห็นสีแสงแห่งสรีระดำด่างเพราะถูกไฟไหม้ เหมือนสีของแม่โคด่าง เท้าทั้งสองงอหงิกห้อยลง มือทั้งสองกำเข้าหนัก หนังหน้าผากปอกเปิกไปทั้งหมด พระเถระพิจารณาว่า สรีระนี้เป็นที่ตั้งแห่งความกระสันกำหนัด แก่ผู้มาดูแล แก่ผู้มาแลดูมาเมื่อไม่นานนี้เอง แต่บัดนี้ถึงแล้วซึ่งความสิ้นและความเสื่อมไป ไม่มีความงามอีกต่อไปแล้ว ท่านกลับไปยังที่พักกลางคืน นั่งพิจารณาถึงความสิ้นและความเสื่อมอยู่ว่า อนิจจาวัตสังขารา อุปาทวยธัมมิโน อุปชิตวานิรุชฌันติเตสังวูปสโมสุโข สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ มีความเกิดขึ้นและความดับไปเป็นธรรมดา เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป การเข้าไปสงบสังขารทั้งหลายเหล่านั้น เป็นความสุข การเข้าไปสงบสังขาร การเข้าไปสงบสังขารทั้งหลายเหล่านั้นได้ เป็นความสุข ดังนี้แล้วเจริญพระวิปัสสนาได้บรรลุอรหัตผล พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาทั้งหลาย หลังจากที่พระมหาการสำเร็จพระอรหัตผลแล้วไม่นาน พระบรมศาสดาพร้อมด้วยหมู่พระภิกษุสงฆ์เสด็จสู่เสตพยนคร เสด็จประทับณป่าประดู่ลาย ภรรยาสองคนของพระจุลการได้ทราบข่าว การเดินทางมาของพระจุลการพร้อมด้วยพระบรมศาสดา ก็ให้รู้สึกปราโมทย์ยิ่งนัก วางแผนเพื่อที่จะจับพระจุลการสึก จึงนิมนต์พระภิกษุอันมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขให้ไปฉันภัตตาหารณบ้านของตนในวันรุ่งขึ้น พระบรมศาสดาก็ทรงรับนิมนต์นั้น ท่านกล่าวไว้ในตอนนี้ว่า สถานที่ที่พระพุทธเจ้าไม่ทรงคุ้นเคยนั้น ควรให้พระภิกษุรูปหนึ่งเดินล่วงหน้าไปก่อน เพื่อแนะนำการจัดอาสนะให้ถูกต้อง คือปูอาสนะสำหรับพระพุทธเจ้าไว้ตรงกลาง อาสนะพระสารีบุตรอยู่ด้านขวา อาสนะพระมหาโมคคัลลานะอยู่ด้านซ้าย ต่อจากนั้นเป็นอาสนะของภิกษุอื่นต่อเรื่อยไปทั้งสองด้าน ครั้งนั้นพระมหาการได้ส่งพระจุลการให้ล่วงหน้าไปก่อน พอหญิงภรรยาเห็นพระจุลการมา ก็ชวนกันสวนเสเฮฮาและแกล้งปูอาสนะให้ผิด เช่น อาสนะสำหรับพระเถระปูไว้ในที่พระใหม่ อาสนะสำหรับพระใหม่ปูไว้ในที่พระเถระเป็นต้น พอพระจุลการแนะนำว่าต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ หญิงพวกนั้นก็แกล้งทำเป็นไม่ได้ยิน รุมกันล้อมพระจุลการและกล่าวว่า ท่านควรจะมาปูอาสนะเสียเอง เที่ยวทำอะไรอยู่ ลาใครบวช มาที่นี่ทำไม ดังนี้เป็นต้น ช่วยกันฉุดสบงจีวรของพระจุลการออกแล้วให้นุ่งผ้าขาว สวมเชิ้ตดอกไม้ แล้วส่งไปนิมนต์พระศาสดา พระจุลการซึ่งบัดนี้เป็นนายจุลการดังเดิมแล้ว บวชได้ไม่นานต้องถูกจับสึก จึงไม่สู้รังเกียจในอาการนั้น เพราะตนก็พอใจอยากจะสึกอยู่แล้ว เมื่อพระศาสดาเสวยเสร็จ ภรรยาของพระมหาการคิดกันว่า เมื่อภรรยาของพระจุลการจับสามีของตนสึกได้ พวกตนก็ควรจะจับพระมหาการสึกได้เช่นกัน คิดกันดังนี้แล้ว จึงอาราธนาพระบรมศาสดาและพระภิกษุสงฆ์ไปเสวยและฉันที่บ้านของตนในวันรุ่งขึ้นอีกครั้งหนึ่ง บังเอิญพระมหาการไม่ได้ล่วงหน้าไปเหมือนพระจุลการ หญิงเหล่านั้นจึงไม่ได้โอกาส แต่เมื่อพระบรมศาสดาเสวยเสร็จแล้ว หญิงเหล่านั้นขอร้องให้พระศาสดาทรงอนุญาตให้พระมหาการอยู่อนุโมทนา พระบรมศาสดาจึงเสด็จกลับก่อน ภิกษุอื่นๆก็ตามเสด็จด้วย เหลืออยู่เฉพาะพระมหาการเพียงรูปเดียว ในระหว่างทาง ภิกษุหลายรูปพูดกันว่า พระศาสดาทรงทราบหรือไม่ทรงทราบหนอ จึงทรงกระทำเช่นนี้ เมื่อวานนี้อันตรายแห่งบรรพชาได้มีแล้วแก่พระจุลการน้องชาย บัดนี้พระศาสดารับสั่งให้พระมหาการอยู่อนุโมทนา หญิงเหล่านั้นจักทำอันตรายแก่บรรพชาของพระมหาการได้หรือเปล่าหนอ พระบรมศาสดาทรงสดับแล้วตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธออย่าเข้าใจอย่างนั้นเลย จุลการกับมหาการนั้นผิดกัน จุลการผุดลุกผุดนั่งคิดแต่เรื่องอยากจะสึก ใจของเธอเกาะเกี่ยวยึดถืออยู่ในอารมณ์ว่างาม เป็นเช่นกับต้นไม้ที่ทุรพล ตั้งอยู่ริมเหว ตั้งอยู่ริมเขาขาด ส่วนมหาการบุตรของเราเห็นอารมณ์ต่างๆว่าไม่งามอยู่เนืองนิด เป็นผู้อันอารมณ์ต่างๆทำให้หวั่นไหวโยกคลอนไม่ได้ เหมือนภูเขาศิลาแท่งทึบ ดังนี้แล้วตรัสย้ำพุทธภาษิตซึ่งได้กล่าวไว้แต่เบื้องต้น เหตุการณ์ทางบ้านของพระมหาการ หญิงอดีตภรรยาของท่าน8 คน ล้อมพระเถระแล้วกล่าวว่า ท่านลาใครบวช บัดนี้จะสึกหรือไม่สึกเล่า ดังนี้แล้วมีอาการว่าจะเปลื้องจีวรของท่านออกจากกาย พระเถระกำหนดรู้อาการของหญิงเหล่านั้นแล้ว จึงลุกออกจากอาสนะ เหาะไปด้วยอำนาจแห่งฤทธิ์ ลงมาถวายบังคมพระบรมศาสดา ขณะที่พระพุทธองค์ตรัสพุทธภาษิตนี้กับภิกษุทั้งหลายจบพอดี